เปิดอาชีพใหม่สมปอง พร้อมเผยเหตุผลหายจากหน้าจอ ยันไม่ได้หลบกระแสดราม่า หายจากหน้าจอไปสักพักใหญ่สำหรับสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปอง ซึ่งในช่วงแรกหลังศึก หลายคนยังมีโอกาสได้เห็นผลงาน แต่ในระยะหลังข่าวข่าวเริ่มเงียบหาย ไม่ค่อยได้เห็นหน้าออกสื่อเหมือนเมื่อก่อน ทำเอาแฟนคลับที่เคยติดตาม สงสัยว่าสมปองหายไปไหน หรือบางคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าหายไปเพราะหลบกระแสดราม่าที่ถาโถม ล่าสุด สิบห้า กุมภาพันธ์ สมปองได้ออกมาเปิดใจถึงสาเหตุที่หายจากหน้าจอ โดยระบุว่าตอนนี้ทำธุรกิจเล็กๆ ขายหมูอบรมควัน รับงานบรรยายบ้าง ซึ่งหลักๆจะอยู่เชียงใหม่ แต่ถ้ามีงานก็จะบินมากรุงเทพ จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะหายไปจากสื่อหรอก แต่ว่ามันไม่มีประเด็นมากกว่า ไม่อยากหายไปจากสื่อ ก็ใช้ชีวิตปกติ ไม่ได้เกี่ยวกับดราม่าเรื่องเมื่อก่อน หลบสื่อนี่หลบพ้นหรอครับ ยากอยู่ แต่อย่างที่บอก ไม่มีประเด็นก็เลยไม่ได้นำเสนอ แต่ถ้ามีงานให้ออกคู่กับแพรรี่ คู่กันก็ยินดี ส่วนเรื่องงานภาพยนตร์ งานเพลงที่เคยแพลนไว้ อันนั้นทำตั้งแต่แรกๆแล้ว ช่วงนี้อาจจะ drop ๆมาหน่อย ไม่ค่อยมี แต่ถ้ามีก็ยินดีครับ ก็เห็นน้องเขา มีหนังสืออะไรอยู่ ดูในเพจเขา ช่วงแรกเราก็มีไปจำแจมเหมือนกัน ก็แล้วแต่ครับ ถ้ามีโอกาสก็ยินดีครับ ถ้าจะให้รับบทพระอีกก็ตัดผมได้ครับ skinhead ได้ แต่ยังไม่ได้มีผลงานละครติดต่อมา ถ้าก่อนหน้านี้ก็จะมีอยู่ แต่ช่วงนี้ยังไม่มี เมื่อถูกถามว่าน้อยใจไหม โดนเปรียบเทียบงานน้อยกว่าแพรรี่ ด้านสมปองระบุว่า ก็ไม่แปลกนะมันเป็นยุค เราก็มียุคของเราเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว ตอนนี้ก็น่าจะเป็นยุคของน้องเขาแหละ ยุคโซเชียล ยุคอินฟลูเอนเซอร์ในการนำเสนอ เราก็เป็นยุคก่อนที่ไม่ได้ถนัดเรื่องนี้ ก็ค่อยๆดูกันไป ค่อยๆตามน้องเขาไป ก็ธรรมดา ผมว่ายุคนี้เป็นยุคของน้องเขาด้วยซ้ำไป เราได้แจมแจมเขาบ้างก็น่าจะดีแล้ว พอยุคของเรา มันก็สิบกว่าปีแล้ว เกือบยี่สิบปีแล้ว ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ